สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ BigChorn รถบ้านอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับรถที่ผมจะมารีวิวนั้นนะครับก็เป็นรถ Chevrolet Sonic นะครับ LTZ ตัวท็อปเลยนะครับเบาะหนังหุ้มใหม่ ฟิล์มติดใหม่นะครับยางใหม่นะครับแล้วก็พรม พรมข้างในใหม่นะครับแต่ว่าคันนี้มีตำหนินิดเดียวก็คือเคยแก๊สและยกเลิกแล้วนะครับแล้วก็ทำเครื่องเรียบร้อยด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเครื่องเกียร์โคตรดีนะครับติดตั้งออยเกียร์แยกไปด้วยนะฮะออยเกียร์แยกเลยนะเพื่อลดความร้อนของห้องเกียร์นะครับคันนี้เนี่ยสภาพดีมากนะรถมือเดียวนะครับมีประกันด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับกับคันนี้นะราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็บอกคุณผู้ชมไว้ตรงๆแบบนี้นะครับผมรถมือเดียวภาษีไม่ขาดโอเคครับก่อนไปรับชมคลิปนี้นะฝากคุณผู้ชมนะครับกดติดตามช่องBigChornรถบ้านข้างล่างนี้ไว้นะแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเวลาผมมีคลิปใหม่มาเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนคุณผู้ชมนะครับอ่ะโอเคครับไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลย สวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็คันนี้นะเป็น SONIC นะครับมือเดียวป้ายแดงเลยเป็นตัว LTZ นะครับตัวท็อปนะ นะฮะสีบรอนซ์เงินนะครับอันนี้ล้อแม็กเดิมๆเลยขอบสิบหกนะครับยางปียี่สิบสามนะโอ้โหใหม่มากปีที่แล้วนี่เอง นะครับ แล้วก็คันนี้ภาษีไม่ขาดด้วยนะฮะเป็นรถมือเดียวนะครับ เออแล้วก็ไม่เคยชนหนักเลยนะฮะ สีสันยังสวยงามเลยนะครับต้องบอกงี้เลยนะครับกับรถราคาหลักหมื่นนะฮะ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนี่ดีด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญคือเครื่องเนี่ย เออสภาพดีนะครับทั้งเกียร์เกียร์ด้วยนะเพราะว่าคันนี้ได้ติดตั้งออยเกียร์แยกนะครับโช้คก็เป็นโช้คใหม่นะฮะ นี่ดูสีสันภายนอกนี่โอ้โหเส้นสายดูอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดที่สำคัญคือมีกล้องหน้าหลังด้วยนะมีกล้องถอยด้วย นะครับโอเคนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเรื่องสีกันนะครับนี่ สีสันฝาโปร่งเนี่ยเคยมีทำมาบ้างนะคุณผู้ชม นะครับแล้วก็มาดูสีข้างๆกันนะครับ ก็ตำหนิก็จะมีรอยแมวข่วนแบบนี้เล็กน้อยนะบอกคุณผู้ชมไว้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะก็ดูคลิปให้จบนะครับ จะได้ไม่ไม่ผิดหวังนะเพราะว่าผมก็เน้นรายงานตรงนะครับดูในคลิปอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มาดูจริงก็ค่อยว่าอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวมาลองขับอย่างเดียวแหละก็พยายามอยากจะบอกคุณผู้ชมให้ได้มากที่สุดนะฮะ นี่เป็นสติกเกอร์ นะครับ รถไม่เคยชนหนักฟิล์มใหม่ด้วยคุณผู้ชม นี่ดูยางเดตันนะฮะ นี่เดตันนี่ปียี่สิบสอง แล้วดูโช้คดิคุณผู้ชมดูโช้คดิ ดูดิพลาสติกยังอยู่เลย สุดยอดนะฮะ นี่นี่ดูดูส้มเหลืองๆเนี่ยฮะยางปียี่สิบสามนะเดตันนี่ก็เป็นค่ายเดียวกับเอ่อ Bridgestone นะครับ โอ้โห หูพับได้หมดนะฮะ นี่ตรง มีเก็บสีบ้างฝาโปร่งเนี่ยเคยทำสีไปนะครับแต่รถไม่เคยชนหนักเดี๋ยวให้ไปดูข้างในนะครับฝาโปร่งหน้าก็สวยงามเลยนะครับนี่ก็รีวิวแข่งกับฝนนะคุณผู้ชมมีตรงนี้นิดนึงครับนิ้วรอยนะครับ แมวข่วนนะฮะ นี่โครเมียมนะครับแล้วก็มี กันสาดด้วยนะเปิด จอดตากแดดแล้วก็สามารถเปิดกระจกแง้มๆไม่ได้นะครับ นี่อะไรนี่อะไรออกนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> อาจจะเป็นคราบคราบนะฮะอ้าวโอเคนะประมาณนี้นะครับสำหรับภายนอกนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ในห้องเครื่องก่อนเลยนะครับแล้วก็อ๋อภาษีนี่ภาษียี่สิบสี่ธันวานะครับมีประกันด้วยนะประกันก็หมดยี่สิบสี่ธันวาคมเหมือนกันนะครับหมดพร้อมกับภาษีเลยนะครับโอเคไปดูกันต่อในห้องเครื่องครับ เอาละครับมาดูต่อในห้องเครื่องนะฮะก็สำหรับข้อนี้นะครับเปลี่ยนแท่นเครื่องมาแล้วนะครับสามตัวนะครับเก็บงานมาแล้วนะเปลี่ยนแท่นเครื่องมาแล้วนะครับก่อนนี้สั่นวันนี้นะ โอเคมาดูที่คานหน้านะครับนี่ รถไม่เคยชนหนักเลยคุณผู้ชมน็อตไม่ขยับนะ นี่ เห็นไหมฮะ คือรถมือเดียวอ่ะนะครับแล้วก็ใช้เนี่ยไม่โทรมนะเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นภายในแล้วลองว้าวเลยนะครับ ว้าวกว่านี้อีกนะโอ้โห ภายในเนี่ยหุ้มมาเนี่ยหกพันกว่าบาทนะคุณผู้ชม แล้วติดกล้องติดอะไรเสริมนะครับเพิ่มเติมนะฮะนี่น้ำหล่อเย็น นะครับคือคันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับมีออยเกียร์แยกด้วย นะครับเดินออยเกียร์แยกมาแล้วนะเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดู นะครับนี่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  เห็นไหมเห็นตัวนี้ไหม นั่นฮะนี่คือออยเกียร์แยกที่เดินต่อมาใหม่นะมันจะเป็นตัวเล็กๆคล้ายๆอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเพื่อลดความร้อนของเกียร์นะฮะสำหรับห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะแบตเบิร์ดดีนะคุณผู้ชม แล้วก็ห้องโครงเครื่องเนี่ยไม่เยิ้มเลย นะครับโอเคครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเผื่อได้ซื้อไว้ให้ลูกหลานขับไปเรียนนะฮะช่วงนี้หน้าฝนแล้วก็อันตรายนะนะครับโอเคครับไปดูภายในกันเอาละครับคุณผู้ชมมาดูกันที่ภายในนะฮะ ภายในของคันนี้เนี่ยก็เป็น two-tone นะดำส้มนะเป็นสไตล์ของตัวท็อปนะสำหรับเชฟเนี่ยตัวท็อปจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เบาะเป็นไงฮะสภาพโคตรกริบ คุณผู้ชมครับเบาะก็คุ้มแล้วเนี่ยนี่ดูสภาพดีมากนะคุณผู้ชมครับพวงมาลัยหุ้มใหม่นะฮะโหไร้ริ้วรอยนะครับแล้วก็ตัวนี้บลูทูธได้ด้วยนะคุณผู้ชมครับ สามารถบลูทูธนี่โอ้สวยไหมเป็นไงออกม่วงๆนะครับแล้วก็นี่ book service อยู่ในนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้มีประกันด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอล้วงก่อนนี่แล้วก็ใบรับประกันยางนะครับมีประกัน ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะฮะนี่หมดอะไรเนี่ย หกแปดนะฮะเนี่ย นะฮะอะไรก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม นี่นี่นี่หมดสิบเอ็ดหกเจ็ดเออนี่คือประกันตัวนี้คือประกันนะ อ่าโอเคไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับยางใหม่ยางก็เกือบหมื่นแล้วคุณผู้ชมชุดภายในก็เกือบหมื่นแล้วดูพรมอีกคุณผู้ชมนะ ผมผมใช้ดูพรมนะครับ โอ้โหพรมกิ๊ก นะครับพรมหรูทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ นี่เบาะหลังสามารถพับได้ด้วยนะครับข้างหลังก็คนนั่งเนี่ยก็จะเอาพรมมาปูอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเอาเอาพลาสติกผ้ายางมาปูเพราะว่าเวลามันเปียกเนี่ยพรมพวกนี้มันก็จะจะได้ไม่เปียกด้วยนะนี่เบาะหลังก็สามารถพับได้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวถังข้างหลังไม่เคยเจาะนะครับเพราะว่าที่เคยติดแก๊สมันเนี่ยเป็นแก๊สถังโดนัทนะครับคุณผู้ชมครับนี่ภายในกริบมากคุณผู้ชมฮะ อย่าพลาดเลยทีเดียวนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตัวนี้มีที่ล็อกขาเกียร์ด้วย นี่กุญแจรีโมทใช้ได้หมดเลยนะครับกุญแจมีดอกเดียวอีกดอกหนึ่งสำรองเนี่ยแต่ว่าเอ่อรีโมทไอ้รีโมทใช้ไม่ได้แต่สามารถใช้ไขได้ นะฮะนี่มีที่ล็อกขาเกียร์เดี๋ยวมาลองติดเครื่องให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับนี่ นี่ไม่สี่แสน นะครับโอ้โหติดเครื่องแล้วนิ่งมากคุณผู้ชมครับ service ใหญ่ไปแล้ว มีกล้องด้วยนี่ไฟเพดาน นะฮะมีกล้องถอยด้วยนี่กล้องถอยอันเล็กๆมันครบครันจริงนะคุณผู้ชมครับนี่บลูทูธได้ด้วยนะบลูทูธกับผมอยู่ นะครับมีที่วางแก้ว นะครับตรงนี้เป็นกันของตกลงไปนะครับรถผมก็มี นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องในถ่ายมาแล้วนะฮะเหลืออีก นี่ประมาณ หกพัน กว่าโลแล้วค่อยถ่ายนะฮะนี่ประมาณนี้นี่มาดูหูมาดูหู หูเนี่ยพับ หูพับได้ง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมครับ โอ้โห รถไม่ถึงแสนได้ตัวท็อปปลอดภัยหายห่วงแอร์แบ็กคู่นะฮะถุงลมคู่หน้านะตัวเนี้ย นะครับ อ่าเบาะด้านหลังก็แบบนี้นะครับสวยงามโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ในฝากระโปรงหลังกันนะครับเอาละครับโอ้โหมองด้านท้ายนี่ท้ายโคตรกว้างท้ายใหญ่มากนะครับรถนี่ สวยมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ให้ดูน็อต อ๋อฝาท้ายน็อตไม่ขยับนะทำสีแต่เฉพาะภายนอกนะครับ นะฮะนี่ รถไม่เคยชนนะคุณผู้ชม เป็นอาร์คชัดหมดคมกริบเลยนะครับ นี่มาดูยางอะไหล่นะ ยางอะไหล่นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับ นี่แล้วก็มีกระเป๋าเครื่องมือฉุกเฉินแทนนะฮะนี่ก็มีมีการเจาะใดๆเลยนะคุณผู้ชม สวยสภาพดีมาก นะครับราคาไม่แพงนะคุณผู้ชมครับมีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดเด็กๆขับได้ นะครับเป็นตัวท็อปเนี่ยดูดูไกลๆกว้างๆนะ รถสภาพดีนะสียังสวยเลยนะครับนี่อาจจะดูมืดๆหน่อยว่าฝนมันจะใกล้ตกแล้ว นะครับแล้วก็ช่วงล่างดีด้วยนะเลี้ยวไม่ดังโช้คใหม่สี่ต้นเลย นะครับดูแลดีนะฮะอ่าโอเคครับเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับนี่สิทธิ์หลวงพ่อกลวยด้วยสติกเกอร์ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับมาสรุปกันนะครับกับคันนี้นะราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับรับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่หรือว่าอ้อมใหญ่ปาร์คนะครับแถวๆตลาดพาร้านเก่าอ่ะนะฮะก็ส่งได้ทุกจังหวัดนะครับคิดค่าส่งนะครับถ้าให้ไปส่งเนี่ยไม่มัดจำไม่ไปนะครับหรือไม่ก็มาดูรถเองครับไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับนะก็เอ่อโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับก็รถคันนี้เป็นของคุณนะครับรถสวยๆคันนี้นะฮะ <laughs> เอาละครับผมวันนี้พี่ชอนรถบ้านต้องลาไปเลยนะก็ใครสนใจรถ คันนี้นะครับสภาพดีๆแบบนี้นะก็ มาดูมาลองขับได้เลยครับทดลองขับได้จนกว่าจะพอใจเลยนะฮะเอาละครับวันนี้พี่ชอนรถบ้านลาไปเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย